สวัสดีครับ สวัสดี FC YouTube บอยประจักษ์และ FC Facebook บอยประจักษ์นะครับ แล้วก็สวัสดี FC บริษัทชีวินอีซูซุจำกัดนะครับ วันนี้นะครับผมบอยประจักษ์นะครับหรือเซียบอยนะครับก็จะพา FC และลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูนี่ครับเป็นรถ 6 ล้อ NMR 130 นะครับความยาวขนาด 4 เมตรนะครับ30 เซนนะครับรถคันนี้นะครับผมได้นำมาต่อแท้งขนาด 6,000 ลิตรนะครับเป็นแท้งดูดสิ่งปฏิกูลนะครับผมจะมีโปรพิเศษนะครับ ช่วงนี้ก็มีทั้งประกอบการมีทั้งประกันชั้นหนึ่งให้ฟรีนะครับของปีแรกนะครับผมถ้าท่านอยากได้รถบรรทุกของอีซูซุนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับเป็นรถประเภทต่อแท้งดูดสิ่งปฏิกูลนะครับก็ให้นึกถึงบริษัทชีวินอีซูซุจำกัดนะครับ หรือติดต่อหาผมบอยประจักษ์ได้เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0820486019 อย่าลืมครับอยากได้รถดูดสิ่งปฏิกูลหรือรถใหม่ป้ายแดงให้นึกถึงผมบอยประจักษ์และบริษัทชีวินอีซูซุจำกัดนะครับ